สวัสดีค่ะ วันนี้ มาพบกับ YouTube นะคะ ช่อง Praw Property นะคะ พาลูกค้ามาอยู่ที่เป็น เป็นทาวน์เฮาส์ค่ะ หลังนี้ขายตามสภาพนะคะ ขายอย่างเดียวนะคะ พิกัดจะอยู่ที่จังหวัดบุรีรัมย์นะคะ จิระนครซอยแปดนะคะ ด้านหน้าจะเป็นบิ๊กซีมินินะคะ ถ้าด้านซ้ายขับตรงออกไปจะเป็นราชภัฏบุรีรัมย์ ถ้าด้านขวาขับตรงไปจะเป็นตลาดไนท์บาซ่า แล้วก็เป็นตลาดสดนะคะ ก็คือทำเลแบบกลางเมืองเลยค่ะ ใครต้องการหาซื้อนะคะ บ้านปรับปรุงเชื่ออยู่อาศัยเอง หรือว่าต้องการจะซื้อเพื่อปรับปรุงแล้วปล่อยเช่าอย่างเงี้ยก็ได้เลยนะคะ ถนนหน้าบ้านกว้างมากนะคะ หน้าบ้านหันทางทิศตะวันออกนะคะ เพราะฉะนั้นช่วงบ่ายจะไม่ร้อนนะคะ ตอนนี้เป็นประมาณ สิบโมงกว่าๆค่ะ สิบโมงนี้ก็คือแดดเริ่ม เริ่มไปอีกฝั่งหนึ่งแล้วค่ะ จะเริ่มอยู่กลางหัวเราแล้ว จอดรถด้านในได้นะคะ หนึ่งคันนะคะ แถวให้ดูรอบๆฝั่งตรงข้าม ขายตามสภาพนะคะ เนื้อที่ ยี่สิบสอง ตารางวานะคะ หลังนี้ตั้งราคาขายไว้ที่ หนึ่งล้านห้าแสนบาทค่ะ ราคาน่ารักมากค่ะ เอาจริงๆ โครงสร้างบ้านเดิมๆก็ยังดีนะคะ ปกติแล้วเนี่ย ตรงนี้จะไม่ใช่ห้องนะคะ แต่ว่า เจ้าของบ้านเนี่ยเขาเคยปล่อยเช่านะคะ แล้วก็เคยอยู่เองด้วย เขาก็เลยกั้นเป็นผนังเบานะคะ เพื่อที่จะได้ห้องเพิ่มอีกหนึ่งห้อง ซึ่งมันสามารถเอาออกได้ค่ะ ถ้าต้องการห้องโถงแบบใหญ่ๆด้านล่างนะคะ อันนี้ก็คือเป็นบันไดไม้เป็น original เลยนะคะ ตั้งแต่แบบ สมัยแรกๆที่ซื้อมานะคะ แล้วก็ห้องน้ำมีการปรับปรุงนะคะ ตั้งใจที่จะทำเป็นผนังปูนเปลือยนะคะ อ่าฮะ แล้วก็ด้านหลังนะคะ ห้องห้องฝั่งนี้ก็จะเป็นห้องเก็บของค่ะ แล้วก็ด้านหลังก็จะเป็นครัว อันนี้เป็นพื้นที่ด้านล่างนะคะ เดี๋ยวแพรวพาขึ้นไปดูด้านบนค่ะ ห้องข้างๆกำลังปรับปรุงนะคะ เพื่อที่จะปล่อยเช่า หรือว่าอยู่อาศัยเองนี่แหละ แพรวไม่แน่ใจนะคะ ส่วนห้องนี้นะคะ ห้องนี้เป็นห้องที่เจ้าของบ้านอยู่เองมาก่อนนะคะ นี่ ประตูก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ สแกนเข้านะคะ หรือจะใช้รีโมทก็ได้ หรือว่าจะใช้สแกนก็ได้มีแอร์นะคะ แถมแอร์ให้ด้วยนะคะ เนี่ยค่ะ แถมเซตเตียงที่นอน อันนี้คือเจ้าของบ้านทำอยู่เองนะคะ ห้องนี้เขาก็เลยรีโนเวท ที่จะเอาออกก็จะมีแค่อันนี้อันเดียวนะคะ ที่จะเอาออก ห้องนอนใหญ่มากเลยค่ะ แล้วก็ห้องน้ำนะคะ ก็มีการปรับปรุงเหมือนกันค่ะ ส่วนหลังคาเปลี่ยนเปลี่ยนจากตัวกระเบื้องเป็นสันไทยตรงกลางแล้วนะคะ ก็คือบ้านเคยมีเคยรั่วค่ะ แต่ว่าซ่อมเสร็จเรียบร้อยแล้ว แต่ว่าไม่ได้แก้ผนังตรงฝ้าแค่นั้นเอง ห้องนอนที่สองก็ใหญ่นะคะ ด้านบนมีแอร์ให้ด้วย ปรับปรุงทาสีอะไรนิดหน่อย คิดว่าน่าจะสวยเลยค่ะ อีกอย่างหนึ่งทำเลดีด้วยค่ะ ราคา หนึ่งล้านห้าแสนบาทนะคะ ค่าโอนนะคะ ค่าใช้จ่ายวันโอนชำระกันคนละครึ่งนะคะ โอเคค่ะ ฝากกดติดตามนะคะ Subscribe นะคะ YouTube ช่อง Praw Property นะคะ จะได้เห็นเป็น See First นะคะ เวลาแพรวลงคลิปบ้านอะไรใหม่ๆอย่างเงี้ยค่ะ โอเค สนใจอยากดูบ้านสามารถติดต่อได้ที่ Praw Property เลยนะคะ เดี๋ยวแพรจะทิ้งเบอร์โทรไว้ด้านล่างตรงของคลิปนี้นะคะ โอเคค่ะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ